อิงอลิซาเบธปีศาจสาวสุดยั่วยวนจากห้องเรียนอัปปกติ อลิซาเบธปีศาจสาวผู้เปรียบเสมือนพี่สาวคนโตของห้องเรียนอัปปกติ โดยอลิซาเบธนั้นเกิดวันที่ 3 มีนาคม สูง 176 เซนติเมตร สูงเป็นอันดับ 3 หนัก 67 กิโล หนักเป็นอันดับ 3 ร่วมกับอลิส อันดับปัจจุบัน ดาเลส สัตว์รับใช้ ฟิโอลา ลูเอล และลิเลีย อยู่ Battler Chorus ส่วนเหตุผลที่ไปอยู่ในห้องเรียนอัปปกตินั้นไม่มีระบุไว้ แต่พอจะเดาได้ว่าอลิซาเบธนั้นไม่สามารถควบคุมเวทของเธอได้ จนเกิดเรื่องวุ่นวาย อลิซาเบธปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 5 ส่วนในอนิเมะจะเป็นตอนที่ 1 และมีบทในตอนที่ 4 แม้เธอจะปรากฏตัวมาตั้งแต่ต้นเรื่อง และได้อยู่ในหลาย ๆ เหตุการณ์ แต่เธอก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรขนาดนั้น จะมีบทนิดหน่อยในภาคเทศกาลเก็บเกี่ยว แต่บทเด่นของอลิซาเบธนั้นจะมาในภาคเทศกาลดนตรี ซึ่งบทบาทของอลิซาเบธนั้นก็จะโดดเด่นเท่ากับซอยที่เป็นตัวหลักของภาค อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คืออลิซาเบธนั้นถือเป็นตัวละครเดียวในห้องเรียนอัปปกติที่ครอบครัวของเธอนั้นยังไม่เคยปรากฏตัวเลย ทั้งในตอน Battler Party หรือในตอนเยี่ยมบ้านของอาจารย์คาเลโก เวทประจำตระกูลของอลิซาเบธ Full Love Gate เวทที่ทำให้ปีศาจที่ชอบหรือหลงใหลในตัวของอลิซาเบธนั้นจะทำตามที่เธอต้องการ หรือก็คือหลงเสน่ห์นั่นแหละ แต่เวทนี้นั้นก็มีกฎอยู่ว่าจะไม่ใช้กับคนที่ตนเองชอบ ซึ่งนิสัยและเวทของอลิซาเบธก็จะตรงกับบาปราคะหนึ่งในบาป 7 ประการ ในอนาคตถ้าอลิซาเบธได้ขึ้นเป็น 13 มงกุฎ เธอน่าจะได้รับตำแหน่งเจ้าแห่งการยั่วยวนต่อจากอโมนาลิสแน่นอน เพราะบทก็ส่งให้อลิซาเบธนั้นเป็นปีศาจสายยั่วยวนซะขนาดนี้